มุมจับฉลากครับพี่น้อง กี่เซียนกัน
อีกร้อยหนึ่ง
ราคาเท่าไหร่แน่นอน ตามเบิ้งแน่ตามเบิ้งแน่
น้องไม่มีครับมีได้
ในขนมอ่ะอันจับ
แหผมเนี่ย
อันมาจับ
จับเลย
ยังดูดิยังไม่ได้เอาไปว่านสองน้องเลยนี่บ้าบ้าแหขาด
แหดิ
ผมน่ะประเภทขันแหผมขาดผมสิบ่ลงน้ำเลย
ให้ผม ทุกคนเลยให้ผมตายเจ้ามือนี่เลย เจ้ามือเลยที่ผมเอาไป ขาดก็รู้ยี่สิบบ้อง
พูดอ่ะ
นี่ผมกล้าสาบานเลยไปคุยกันมึงอื่นไปคุยกันมึงอื่น
เอา
ไปคุยกันมองอื่นผมไม่เรียกชื่อ
เขาจะเรียกชื่อจับฉลากเอาเรียกเรียก
จับไปจับไป
นั่น
ตะดุนตะดุนครับ เขาบอกขาพูดเรื่องว่าขาเนี่ยมันเป็นดิ
เนี่ยอ้วนนะได้จับก้อนมัว
มันน้อย
จ่ายเงิน
ตะเมือก
อ้าวอ้าวนี่
จ่ายเงินด้วยเก็บเงินด้วยนะ
ขนมปังเจ้าวะ
นี่ของฉันเนี่ยนี่ของฉันเนี่ยมาส่งเลย
หนึ่ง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 ถึงไหน
หนึ่ง
หนึ่งวันที่เจ็ดตอนเช้าเริ่มจากนี้วนเลยครับ
ตาเทาครับตาเทา
ตะเทามาจะ
หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด
นั่นมันชี้ไหนมันชี้โอนเขา
พี่บ่เขียนบ่
ตะกอนครับตะกอน
ตะกอนมา
หนึ่งมุมนี่ วนเลยเฉลี่ยกันเอา
เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งอยู่ใส่มา
วิตาวิตา
เต็งหนึ่งเจ๊จูปิดหน้าปิดตาเหรอ
เบิด
ขนมพร้อมเด้อครับเด้อขนมนั่นเอาไว้พุ่นไว้พุ่นขนม
เอาใครจับฉลากเราเอาหนมนะครับ
เราจำไว้
ยังเขาบอกแล้ว
เขาไม่ได้ไป
โปรโมชั่นด้วยครับพี่น้องวันนี้จับฉลากแถมขนม ดูหน่อยขนมอะไรครับผม
อ้อมเลย
กินขนมเลย
ผู้ใดคือ
ดูขนมหน่อย
เวลาวุธเวลาวุธเขาโอนเขาโอน
นี่ยาขนม นี่ขนมครับผมโปรโมชั่นจากผู้จัดครับ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยครับ
มันพอไหมล่ะมันไม่ถึงยี่สิบเจ็ดเลย
คนอื่นเอาไปก้อนก็มีครับ
เอาไปก่อนนะเนี่ย
เสียเอครับเสียเอ
ยี่สิบเจ็ดเซียน เป็นได้ครับคนคนละเท่าไหร่ครับผม
คนละแปด
คนละแปดร้อยบาท
เอเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดเซียนครับพี่น้องวันนี้หวานทิมแทงเลยสองบ่อครับผม ระทึกระทานคึกคืนเดือดมากน้อยขนาดไหนครับผม
มิน
อย่าละสายตาอย่าละสายตา
ไปบอกเขาถึงเป็นไง
มินสองคนใช่ไหม นำ
นับเงินบอเวลาเขาเอาเงิน
ว่าเขานับดอก ตัง
ดูเลมอนบอกไม่นับดอกเลย
นา
นาครับนานา
ไอ้น้ำใช่ไหมน้ำสองคนใช่ไหมน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
มึงจะเขียนนา
โอ้ เสียน้ำเสียน้ำได้เบอร์อะไรเสียน้ำ
คนคนเดียวใช่ไหม
เบอร์หกครับผมมันมานทุกเสียนครับหนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดขอให้พวกท่านมันมาน
สุภชัย
สมบัติเจริญหรือเปล่าสุรชัยสมบัติเจริญ
เน่ง
สุรชัยนี่ครับ
ปาเน่งปาเน่ง
สุภชัยเบอร์อะไรครับเบอร์สิบเนี่ย นึกว่าแต่สุรชัย
หลวงพ่อ
สุภชัย หลวงพ่อ หลวงพ่อรถ
ป๋าถือครับ
ปาถือปาถือ
ป๋าถือป๋าถือ
เนี่ยบอกแต่คิดว่า สามเส้นมาว่า
มาแล้วสามเส้นผมมาอยู่
วันมาแตกเลย
ชนชน ก่อน
ประชน
เสียนชนจากอำเภอโนนสูงจังหวัดโคราชบ้านเองนะพี่น้องครับผม
แล้วจับเอาแล้วจับเอา
ใส่เสื้อสบายสบายนั่นคือเซียนชน เซียนชนทุนหัวจ้าเบอร์อะไรครับ
สิบแปด
สิบแปดครับท่านมันมานครับผม ท่านได้ขนมยังอ่ะขนมหมดแล้ว
เขาไปเปิดของเขาทำไมหรอ นี่นี่เหลือเจ้าเบอร์หนึ่งหรอกไอ้ไอ้แจ็คกัตเน่งเบอร์หนึ่งไล่ไปนี่เลยเลี้ยงเลย
วันนี้เซียนชิดก็ลงเหรอครับ ตัวจริงเลยไหมฮะ เจ็ดเซเว่นเลยเป็นเจ้าของเซเว่น
แจ็คกัตเน่งนี่
ปึ๊บขีดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด อ่ะยี่สิบหกก็แจ็คล่ะ
เนี่ยหนึ่งไล่ไปนี่เลยไหนจะอยู่เบอร์ไหนสิบแปดสิบแปดอยู่แถวนู้นละไล่เขาถามเขาเอาว่ามันกำหนดไม่ได้ว่าเบอร์อะไร
ครับผม
อย่ามาถามผมนะ
หลัง
ผมไม่รู้เรื่องนะครับผม เห็นหน้า ธรรมเนียมของนักกีฬาเซียนแห่ครับผม หลังจากที่พวกท่านท่าน
ก็แพ้ผมดิ ทุนก็แพ้ผม
จับฉลากเรียบร้อยนะครับพี่น้องก็ ประจำตำแหน่งครับผม
สวยเถอะวะ
หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด
เบอร์หนึ่งอยู่นี่เลยครับ ใส่หนึ่งอยู่ใส่หนึ่งเบอร์สองอยู่ตรงนี้นะครับไล่กันไปเลยครับ มันยังระบุไม่ได้แน่ว่าตรงไหนครับไล่กันไป
ยากได้เบอร์ไหน
วันนี้พี่ได้เลขสวย
เลขอะไร
เบอร์เก้า
เบอร์ไอ้เก้าเบอร์เก้า ขอให้ท่านเก้าหน้านะ
ได้เบอร์ไหนนำมาผมได้เบอร์หก
เสียดุลทุนหัวจาท่านได้เบอร์อะไรนะ เบอร์สี่เบอร์สี่โอ้โหเลขมานะครับผมท่านหุ่นดีนะตาล่อนะชอบเลขสี่ สี่ใต้ต้นมะพร้าว มุมโฟกัสน่าจะอยู่ทางด้านนี้ครับพี่น้องทิศตะวันออกนะฮะ เราจะได้ไม่ต้อง ย้อนแสง ภาพจะได้คมชัด ส่วนเสียงจะคมชัดหรือเปล่า จะปูดจะปาดหรือเปล่าจะเดือดหรือเปล่าต้องตามกันครับพี่น้อง อุ้ย มุมนี้ฮะมุมนี้มุมนี้ น่าน ภาพแจ่มเลยครับผม
ยุคกลางบ่มีเด็ก
บ่อเป็นรูปตัว L
สิบสอง เอาสิบสี่เขาอยู่นี่เนาะ
เอาเขาก็เบิ่งเขตบ่ยี่สิบเจ็ดเนาะมันก็ต้องเคิงแม่นบ่
สวัสดีครับเต็งหนึ่งครับ สวัสดีครับเจ๊จูครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็อีกวันใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวถ้าผมจะไปเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ
ครับผม
ครับผม เอาหลวงพ่อทำไมหาที่อยู่ไม่ได้ วัดวัดอยู่ไกล
เบอร์ไหนนี่เบอร์ไหนนี่ สิบสี่
มึงไหนสิบสอง
สอง กลับบ้านนะ บอกกลับบ้าน
เขาจ่ายเงินแล้วเด้อ
กลับก็กลับเด้อว่าแต่ว่ารอรถนี่เหลือบ่
เอา หลังจากนี้ไปนะครับจับฉลากเสร็จนะครับเจนแห่เนี่ยเคลื่อนพลลงบ่อเรียบร้อยนะครับ ผมก็ขออนุญาตนะฮะพักกล้องปิดกล้องคลิปในการจับฉลากไว้ก่อนนะครับพี่น้องเพื่อจะไปต่ออีกหนึ่งคลิปก็คือการ ลุ้น สินแห่เดือดไหมปูดปาดหรือเปล่าครับพี่น้องปิดกล้องเลยขอบคุณครับสำหรับการรับชมบ๊ายบาย
ก็แม่นอยู่